ในช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะของชั้นม .หนึ่ง ก็มีนะครับ New World หนึ่ง นะครับ New Say Hello หก นะครับ ก็เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคำสั่งนะครับในหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นี้ก็คือ work in group ให้ทำงานกันเป็นกลุ่ม read ให้อ่าน with your friend กับเพื่อนๆของคุณ and match ให้จับคู่นะครับ ให้จับคู่ความหมาย เพราะฉะนั้นนะครับข้อที่หนึ่งคุณครูก็จะแปลให้นะครับคำแปลนี่เลยนะครับ มาอยู่นี่ เพราะไม่ค่อยมีพื้นที่นะครับนะ เลยตัวเล็กนิดหนึ่ง Jane is a good girl นะครับ เจนเป็นเด็กผู้หญิงที่ดีคนหนึ่งนะแปลว่าอย่างนั้นนะถ้าแปลให้ละเอียดนะครับอะแปลว่าหนึ่งนะเพราะต้องแปลว่าเจนเป็นเด็กผู้หญิงที่ดีคนหนึ่ง แต่คุณครูเขียนว่าเจนเป็นเด็กดีก็โอเคนะ She always listens to her parents. Listen to นะครับ แปลว่าเชื่อฟังนะครับ หล่อนเป็นคนเชื่อฟังพ่อแม่ของหล่อนเสมอนะครับ always สม่ำเสมอ แต่คุณครูก็เลยแปลว่า หล่อนเชื่อฟังพ่อแม่นะครับ สั้นๆเลย แต่แปลตามทุกศัพท์แปลอย่างนี้นะครับ She แปลว่าหล่อน listen to แปลว่าเชื่อฟัง her parent แปลว่าพ่อแม่ของหล่อน always แปลว่าสม่ำเสมอนะครับ She หล่อน helps ช่วยเหลือ them พวกเขาพวกท่านก็คือพ่อแม่นั่นเองนะครับ at home ช่วยเหลือที่บ้าน ก็คือช่วยเหลือทำทำการทำงานบ้านเอาเป็นว่าคุณครูเลยแปลว่าช่วยเหลือทำงานบ้านนะครับ แล้วเขาก็มีให้เลือกนะครับ นี่คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ให้เลือกว่าข้อความนี้ลูกมันจะมาตรงกับข้อความไหน นั่นก็คือตรงกับ an active girl เป็นเด็กกระตือรือร้น หรือเป็นเด็กที่ active ในที่นี่นะลูกนะก็คือเป็นคนนอกจากจะแปลว่ากระตือรือร้นแล้วแปลว่ากระฉับกระเฉงก็ได้นะครับนะ active นะคนนั้นเป็นคน active เหลือเกินก็คือเป็นคนไม่เฉยชาว่างั้นเถอะนะครับ ความหมายของคำว่า active คุณครูก็เลยแปลให้ว่ากระตือรือร้นนะครับ คือกระฉับกระเฉง แต่กระตือรือร้นนะครับนะพอพูดถึงศัพท์นี้ก็นึกถึงศัพท์ที่แปลว่ากระตือรือร้นตรงๆเลยก็คือ enthusiastic นะครับ ก็เลยเอาคำศัพท์มาให้นักเรียนทราบเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ อ่านว่า enthusiastic นะครับ enthusiastic แปลว่ากระตือรือร้นนะครับนะบอกเพิ่มเติมให้อาจจะยากนิดหนึ่งแต่ฟังเอาไว้นะครับจะได้ชิน ส่วนเดี๋ยวคุณครูจะแปลให้ตัวเลือกที่จะใช้คู่กันนะครับนะ เพราะฉะนั้นเจนเป็นเด็กดีนะครับ เชื่อฟังพ่อแม่ ข้อแรกเนี่ยไม่ตรงกับเป็นเด็กกระตือรือร้นอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาให้จับคู่กันนั้นไปตรงกับข้อไหนก็ดูไว้หมดเลยนะครับ เออ lazy อ่า boy boy แปลว่าเด็กผู้ชายนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้อ่าข้อนี้ก็ไม่คู่กันอยู่แล้วนะครับ กับข้อนี้เพราะว่านี่เป็นเด็กผู้ชายนี่เจนเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ข้อนี้แปลว่าเด็กผู้ชายที่ขี้เกียจนะครับ lazy ส่วนมาข้อนี้เออ kind boy ก็เด็กผู้ชาย kind แปลว่าเมตตานะครับ เป็นเด็กผู้ชายที่มีเมตตาก็ไม่ใช่ ก็เลื่อนลงมาอีกนะครับ ข้อนี้ an obedient girl เป็นเด็กที่เชื่อฟังพ่อแม่นะครับ obedient แปลว่าเชื่อฟังนะ ส่วนข้อนี้เป็น a friendly girl เป็นเด็กที่เป็นมิตรนะครับ friendly เป็นมิตรนะครับ มีมิตรไมตรีเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ส่วนข้อนี้ a hard working man เป็นผู้ชายที่ทำงานหนักนะครับ ส่วนข้อนี้เป็น a naughty girl นะครับ เป็นเด็กซุกซน naughty แปลซุกซนนะครับ เป็นเด็กผู้หญิง เพราะฉะนั้นมี สาม ข้อที่เป็นเด็กผู้หญิงนะครับ คือเป็นเด็กผู้หญิงที่เชื่อฟังพ่อแม่ เป็นเด็กผู้หญิงที่เป็นมิตร กับเป็นเด็กผู้หญิงที่ซุกซน เพราะฉะนั้นก็ตอบเด็กผู้หญิงที่เชื่อฟังพ่อแม่นะครับนะข้อหนึ่งเนี่ยมาคู่กับข้อนี้เลยนะครับ ก็นักเรียนจะอ่าอ๋อนี่เขาตอบให้แล้วนะโทษทีนะลูกนะเขาเอาเลขหนึ่งมาใส่ให้แล้วคุณครูไม่ทันสังเกตนะครับเนี่ยเลขหนึ่งนะเพราะฉะนั้นข้อสองให้เราตอบเอง เพราะฉะนั้นในสี่เหลี่ยมเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปนะครับว่าเลขสองเลขสามให้จับคู่ให้เข้ากัน โอเคไปแปลข้อสองกันต่อ Mary is a very active ก็เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ active ก็คือ Mary เป็นคนที่กระตือรือร้นกระฉับกระเฉง She plays เล่นนะครับ many games เราอย่าเพิ่งไปแปลตรงนี้ก่อนนะครับว่าหล่อนเล่นเกมในที่นี้คือเล่นเกมอะไร many แปลมากมาย เกมตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปแปลนะครับว่าเป็นเกมในคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นเกมอะไร มาแปลข้างหลังก่อนก็คือ she is the captain นะครับหล่อนเป็นกัปตัน of ของทีม the volleyball team เห็นไหมครับ หล่อนเป็นกัปตันทีมวอลเลย์บอล เพราะฉะนั้น she plays many game ในที่นี้ก็คือหล่อนเล่นนะครับ เล่นวอลเลย์บอลหลายเกมนะครับ เล่นมามากมาย เพราะฉะนั้นหล่อนก็มีหน้าที่เป็นกัปตันด้วยกัปตันก็นักเรียนทราบอยู่นะครับนะไม่ต้องแปลนะครับ คือทับศัพท์ไปเลย หรือถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าหัวหน้าก็ได้นะครับ หล่อนเป็นหัวหน้าของทีมฟุตของทีมวอลเลย์บอล เพราะฉะนั้นหล่อนเป็นคนเช่นไรครับ ที่เป็นคำว่า girl girl นะครับ หล่อนเป็นคนอย่างไรครับ เป็นคนกระตือรือร้นนะครับ ข้อนี้เลย หรือว่าเป็นคนที่เป็นเด็กผู้หญิงที่ active นะครับ กระฉับกระเฉง กระตือรือร้นหรือกระฉับกระเฉงเดี๋ยวคุณครูเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับ หรือนะครับ กระฉับกระเฉง หรือกระฉับ กระเฉงอ่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ มันตอบข้อนี้นะครับนะข้อสองเนี่ยก็คือใส่เลขสองลงไปตรงนี้นะครับ แต่คุณครูอภินันท์ก็ไม่ใส่เช่นเคยนะครับนะ ตามเทคนิคการสอนของคุณครู เป็นที่เข้าใจนะพอเรียนกันมาจะจบเล่มแล้วนะครับ ไปข้อที่ สาม ต่อนะครับ Vina is a happy girl วีนาเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความสุข She has a lot of friends หล่อนมีนะครับ has แปลว่ามี a lot of friends เพื่อนมากมาย a lot of แปลว่ามากมายนะครับ Every likes to be her friends everyone ตัวนี้ครับ everyone แปลว่าทุกคน like แปลว่าชอบ to be เพื่อที่จะเป็นนะครับ to be เพื่อที่จะเป็น her friend เพื่อนของหล่อนนะครับ คุณครูต้องการเน้นตรงนี้นะครับลูก everyone likes likes เติม s ลูกเห็นไหมครับ ในเมื่อเติม s หมายความว่า everyone ต้องเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นคุณครูอภินันท์ต้องการบอกเพิ่มเติมให้ว่านะครับ เดี๋ยวไม่ค่อยมีพื้นที่เขียนตรงนี้ดีกว่านะครับ every every แปลว่าทุกๆนะครับ ซึ่งความอ่าซึ่งเราแปลน่าจะหมายถึงว่าเป็นพหูพจน์นะครับนะ ทุกๆคน everybody นะครับ everybody every one นะครับ everything นะครับ แล้วก็มีคำว่า nothing นะครับสี่อย่างนี้นะครับนะ นี่คือสี่อย่าง แต่ทั้งหมดแล้วมันสี่ สี่ สิบหกนั่นก็หมายความว่ามันมีขึ้นหน้าคำว่า every แล้วก็ขึ้นหน้าคำว่า any นะครับนะเดี๋ยวคุณครูไม่เขียนหมดนะครับนะ แต่ว่าจะเขียนให้ดู แล้วก็ everybody anybody some นะครับ somebody every any some แล้วก็อะไรอีกนะครับอ่า everybody anybody somebody แล้วก็เอาเป็นว่าตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะครับนะ นั่นก็คือ everybody anybody somebody everyone นะครับ ตรงนี้ก็ anyone นะครับ นี่ก็ someone ตรงนี้เหมือนกันนะครับ everything ก็ anything นะครับนำหน้าด้วย any any นะครับ anything แล้วก็ something นะครับ nothing ก็ nobody นะครับ แล้วก็ anybody ตรงนี้เป็น anybody ตรงนี้ก็เป็น some somebody นะครับ เอาเป็นว่าอย่างน้อย สี่ สาม สิบสอง สิบสอง คำนี้นะครับทำหน้าที่เป็นเอกพจน์นะครับลูกทั้งหมดนี้เลยนะครับจำไว้เลยนะลูกนะ ถึงแม้ว่า every จะแปลว่าทุกๆคนฟังดูแล้วเหมือนเป็นพหูพจน์นะครับ ตามประโยคนี้นะครับ เพราะกริยาเติม s นั่นก็หมายความว่าเป็นเอกพจน์นะครับ ทุกๆคนชอบที่จะเป็นเพื่อนกับหล่อนนะครับ นี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นหล่อนเป็นผู้หญิงนะครับ ก็ตรงกับข้อไหนครับ ตรงกับหล่อนเป็นผู้หญิงที่ ที่อะไรครับ ที่เป็นมิตรนะครับเนี่ยเป็นเด็กหญิงที่เป็นมิตรก็คือ a friendly girl นะครับ ข้อนี้ก็ใส่เลขสามลงไปเลยนะครับไปต่อครับอีกสองข้อนั่นก็คือ Mister พิชิต works very hard นายพิชิตนั้นทำงานนะครับอย่างหนัก He work เขาทำงาน in his office ในสำนักงานของเขา from จากตั้งแต่เช้านะครับ morning until until แปลจนกระทั่งนะครับ แต่ว่าเวลาแปลคุณครูยังไม่ได้เขียนให้จนกระทั่งไม่เป็นไร เพราะสำนวนแปลเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ให้ทุกศัพท์นะครับนะจนกระทั่งตอนเย็น ก็เลยคุณครูแปลว่าพิชิตทำงานหนักมาก เขาทำงานในสำนักงานของเขาจากเช้ายันเย็นนะครับใช้สำนวนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบอะไรครับ ตอบนี่นะครับ a hard working man ก็ใส่เลขสี่ลงไปตรงนี้นะครับ ก็เป็นผู้ชายที่ทำงานหนัก หรือว่าขยันก็ได้นะครับนะ hard working เนี่ยแปลว่าขยันทำงานก็ได้นะครับ เป็นผู้ชายที่ขยันทำงาน เอาข้อที่ห้าข้อสุดท้ายครับ พงหรือปองก็ได้นะครับ อ่านได้สองอย่างนะ พงหรือปอง Like to help others ชอบที่จะให้ความช่วยเหลือ ชอบที่จะช่วยเหลือตัวทีครับนะ เป็นคำกริยา others คนอื่นๆ He is kind เขาเป็นคนมีเมตตากรุณา to people ต่อผู้คน He is also kind to animal เขาก็เป็นคนที่มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ต่างๆ also อีกด้วยนะครับนะ also อีกด้วยหรือว่าด้วยนะครับ นี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนมีจิตใจเมตตากรุณา ผู้ชายเขาก็ข้อไหนครับ a kind boy ข้อนี้ก็ใส่เลขห้าเข้าไปนะครับ เป็นเด็กที่มีเมตตากรุณา เอาเป็นว่านะครับตรงนี้มีห้าข้อแต่ตัวเลือกตรงนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดข้อ เพราะฉะนั้นเราเหลือไว้สองข้อที่ไม่ต้องตอบก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นว่าหน้าที่หนึ่งร้อยสิบแปดก็จบนะครับลูกไปเจอกัน
Alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay.